สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับสำหรับใครนะครับที่ทำการลงตัว Windows 11 แล้วนะครับ ต้องการในส่วนของการเพิ่มภาษาไทยลงในคีย์บอร์ด แล้วก็วิธีการตั้งค่าภาษา สำหรับภาษาไทยกับภาษาอังกฤษโดยการกดปุ่มหนอนนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยทำการเพิ่มภาษาสำหรับในส่วนของตัว Windows 11 นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มภาษานะครับ ในเรื่องของบทความเองจริงๆ ผมก็มีเขียนไว้ให้อยู่บนหน้าเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ windows siam dot com แต่วันนี้นะครับผมจะมาสอนผ่านตัววิดีโอนะครับ ว่าวิธีการ เปลี่ยนภาษานะครับ หรือการตั้งค่าปุ่มบนตัว Windows 11 นะครับ ในการสลับภาษาไทยนั้นเป็นอย่างไรทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกดปุ่ม Windows หนึ่ง ที จากนั้นกดปุ่ม Setting นะครับ ในส่วนนี้ เมื่อหน้า Setting ทำการเปิดมาเรียบร้อยให้ไปที่เมนู Time and Language นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ Language and Region สำหรับ Language and Region นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่มีภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็คือตอนภาษาที่ตอนที่เพื่อนๆลงตัว Windows แล้วยังไม่มีแล้วยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ให้ทำการกด Add Language ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกภาษาไทย นะครับ ในส่วนนี้หลังจากที่เลือกภาษาไทยเรียบร้อยก็ให้เลือก ไทยเกตมณีนะครับ ในการกด Add เข้ามานะครับ เมื่อทำการกด Add เข้ามาเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นในส่วนของตรงนี้นะครับ ว่ามีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการกดที่ Time and Language อีกทีหนึ่งเพื่อไปทำการตั้งค่าในการสลับ ตัวภาษานะครับ ระหว่างคีย์บอร์ดนะครับสำหรับคีย์บอร์ดเองเราก็กดมาที่ Typing แล้วก็เลื่อนมาที่ Advanced Keyboard Setting ในส่วนนี้นะครับมันจะมีคำว่า Input Language Hotkey นะครับให้เลือก หนึ่ง ครั้งนะครับ เมื่อเลือกเรียบร้อยนะครับ ให้กดในส่วนของ Advanced Key Setting นะครับแท็บแล้วก็เลือก Change Key Sequence มันจะมีให้เพื่อนๆเลือกนะครับว่า Switch Input Language ให้เลือกเป็นแบบไหนนะครับ ในส่วนนี้บางคนอาจจะถนัด Control Shift นะครับ หรือ Alternate Shift อ่าแต่สำหรับผมเองนะครับ ถนัดตัวหนอนก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนผ่านตัวหนอนก็แค่กดตรงนี้นะครับ เลือก แล้วก็กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดโอเคอีกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเพื่อนๆลองสังเกตมุมขวาล่างของเรานะครับ มันจะมีทั้งไทยทั้งอังกฤษนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถกดปุ่มตัวหนอนนะครับ อาทิเช่นตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษผมกดปุ่มตัวหนอนหนึ่งทีก็จะเป็นภาษาไทยเห็นไหมครับ เมื่อเราทำการได้ในส่วนของการกดปุ่มหรือการตั้งค่า setting ในการเปลี่ยนของตัวคีย์บอร์ดแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาไปทำการแชทนะครับใน LINE นะครับ หรือว่าเข้าเว็บไซต์ หรือว่าพิมพ์ Word Excel PowerPoint เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษแล้วแต่ที่เพื่อนๆต้องการนะครับสำหรับบางคนเอง ลงตัว Windows 11 มาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าต้องทำการ add ภาษาอย่างไร วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ add ภาษาแล้วก็การตั้งค่าคีย์บอร์ดในตัว Windows 11 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นทิปง่ายๆนะครับสำหรับการเพิ่มภาษาในตัว Windows 11 นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ